สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเปียกปูนใบเตยกันนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมวันนี้ก็เตรียมแป้งข้าวเจ้า2ขีด แป้งมัน1ขีด แป้งเท้า1ขีดค่ะ น้ำตาลทราย1กิโล แล้วก็เตรียมใบเตยค่ะ 4-5 ใบค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนใส2กิโลค่ะเราเอาไว้ปั่นใบเตยค่ะ น้ำปูนใส วันนี้เราทำแบบ เปียกปูนกะทิสดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกะทิใส่เปียกปูนค่ะ ดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาปั่นใบเตยก่อนนะคะ เราจะใช้น้ำปูนใสปั่นค่ะ เราใช้2กิโลนะคะ ค่ะเราได้น้ำใบเตยแล้วเราก็มาเอาแป้งผสมนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ2ขีดค่ะ แป้งข้าวเจ้า2ขีด แป้งเท้า1ขีดค่ะ แป้งมัน1ขีดนะคะ ค่ะเราใส่หม้อนี้กวนนะคะ เราละลายแป้งเสร็จแล้วเราก็เอามากรองค่ะ เราเติมน้ำให้หมด น้ำปูนใสนี่ไปให้หมดเลยนะคะ2กิโลค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะไปกวนกันเลยนะคะ เราจะกวนไฟอ่อนๆนะคะ เราจะไม่เปิดไฟแรงค่ะ ไฟอ่อนๆ ค่ะ พอเรากวนได้ประมาณ5นาทีแป้งก็จะเริ่มข้นอย่างนี้นะคะ พอแป้งเริ่มข้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่ลงไป1กิโลค่ะ ค่ะเราก็จะกวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณอีกประมาณ 15 นาทีค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ถ้าไฟไม่อ่อนจริงก็จะติดก้นหม้อค่ะ ค่ะ ประมาณแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ ก็อยู่ประมาณ 15 นาทีค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็มาทำน้ำกะทินะคะ เราใส่น้ำกะทิไป 1 กิโลนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่เกลือป่นไปประมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ขนมเปียกปูนของเรานี่ก็เราจะใช้กะทิราดก็ได้นะคะ หรือจะใช้มะพร้าวทึนทึก ขูดค่ะ ได้2อย่างค่ะ แต่อันนี้เราใช้กะทินะคะ ค่ะ พอกะทิเดือดนิดหน่อยแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ